สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดจากปฏิทินจีนมาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคในงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกสี่ เลขที่เห็นในปฏิทินจีน มีเลข ห้า หนึ่ง แปด เก้า สอง ถ้ากลับหัวเราจะเห็นเลข เจ็ด หก เลขกำลังวันพฤหัสบดีจากเลขสูตรมงคล คือเลข หนึ่ง สี่ เจ็ด ซึ่งเลขหนึ่งและเลขเจ็ดตรงกับปฏิทิน ผมจึงจับมาเป็นเลขเด่น นำมาจับเลขสามตัว ได้เลขคร่าวๆตามนี้นะครับ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง หก แปด เจ็ด เก้า เจ็ด หก แปด นำเลขเด่นมาจับคู่เลขสองตัว ได้เลข หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง หก เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด สอง และ เจ็ด หก ครับ นอกเหนือจากที่ผมจับเลขให้ ใครชอบเลขไหน หรือเห็นเลขไหน สามารถคอมเมนต์บอกให้เพื่อนๆท่านอื่นแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ เลขในปฏิทินงวดนี้เสียดายมากๆเลยครับ ไปออกเลขตรงๆของงวดที่ผ่านมา คือเลข สอง ห้า แปด ผมเลยนำเลขในปฏิทินจีนของงวดหน้า มาให้ดูกันนะครับ เลขในปฏิทินจีนมีเลข สี่ ห้า สอง ศูนย์ สาม เจ็ด ยังไงลองไปจับคู่ซื้อกันดูนะครับ ว่าจะชอบเลขปฏิทินในชุดไหน ใครชอบซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ